ค่าตัว 150 กินทั้งบ้าน เคยไร้ที่อยู่ สู้จนมีสมบัติ 10 ล้าน เปิดบ้านเจนนิเฟอร์คิ้ม เผยชีวิตวัยเด็ก ค่าตัวหลักร้อยเลี้ยงทั้งครอบครัว โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า 30 ปี สำหรับเจนนิเฟอร์คิ้ม นักร้องสาวหญิงดีวาดแนวหน้าของประเทศไทย ล่าสุดเธอได้ออกมาเปิดใจกับพิธีกรชื่อดัง หนูแหม่มสุริวิภา ถึงช่วงเข้าวงการใหม่ๆ ร้องเพลงครั้งแรกได้ค่าตัว 150 บาท พร้อมเผยปมในใจสุดช้ำ ตั้งแต่วัยเด็กถูกว่ามาทั้งชีวิต แต่ไม่เคยเอามาเป็นอุปสรรคต่อการทำงาน คุณแม่สวยมาก เจนนิเฟอร์คิ้มบอกว่า เขาก็ใช้ความสวยเนี่ยแหละจับสามี จริงๆแล้วคุณแม่เป็นลูกชาวนา เป็นคนอีสาน ความสวยของแม่คือเขาสวยเหมือนดาราในยุคนั้น นางงามในยุคนั้นจนไปไหนมาไหนคนจะไม่เชื่อเราว่าเป็นลูกแม่ ซึ่งมีคนว่าเราในตอนนั้น แต่ไม่มีใครทำอะไรเราได้ เพราะเรายอมรับในสิ่งนั้นไปแล้ว จนตอนโตคิดได้ว่า ถ้าตอนเด็กปากไวแบบนี้ เราจะบอกว่าหนูเป็นลูกติดสามีเก่าแม่ แม่ให้ทุกอย่างยกเว้นความสวย เจนนิเฟอร์คิ้มบอกว่า ตอนเตี่ยยังมีชีวิตอยู่ เราก็จับมือถามแม่ตลอด ตั้งใจไว้อย่างแรก อันที่สองอยากถามว่า เปิดไฟไหม หรือหลับหูหลับตาทำเรากันออกมา ซึ่งแกก็จะหัวเราะ แม่ก็จะบอกว่ามึงเป็นลูกที่ขี้เรที่สุดของแม่ แต่เป็นคนที่ฉลาดที่สุด คิมเป็นผู้หญิงกลางคืน เจนนิเฟอร์คิมบอกว่า อย่าว่าแต่เป็นผู้หญิงกลางคืนเลยค่ะ เราเป็นผู้หญิงหากินกลางคืน เพราะเราร้องเพลงตอนกลางคืน จะให้มาร้องเพลงตอนพระบิณฑบาตก็คงไม่ได้ ซึ่งช่วงนั้น 30 ปีก่อน ที่ขายเสียง เพลงเราได้ค่าตัววันละ 45 นาที 150 บาท ซึ่งเมื่อไหร่ที่เขาจ้างงาน มันคือชื่อเสียงที่เขาจ้างเรา แต่ถ้าคุณเอาความสามารถไปวัด เราก็วัดไม่ได้อีก เจ็บใจทุกครั้ง เวลานึกย้อนภาพวัยเด็กใช่ไหม เจนนิเฟอร์คิมบอกว่า อย่าเรียกว่าเจ็บใจ เรียกว่าแค้นมากกว่า ซึ่งเมื่อก่อนเราเดินสายประกวดร้องเพลงบ่อยมาก ช่วงนั้นไม่เคยได้รางวัลตกรอบตลอด แต่มันทำให้เรามีโปรไฟล์ที่ได้ประเดี๋ยวประดาว ราคาค่าตัวขึ้นจาก 150 เป็น 500 ถึง 700